และแต่สะดวกนะครับ เพราะว่าพวกเราเป็นเจ้าภาพนะครับ ทางนิจีอบตที่เป็นเจ้าภาพขึ้นตอนไหนก็ได้นะครับ น้องนางหางเครื่องบอกว่า ได้ทั้งสองอย่างครับขึ้นก็ได้นะครับ ลงก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ ได้หมดทุกอริยบทนะครับ อันนี้คือเจ้าภาพเรานะครับ สำหรับคณะครูเราถ้าสะดวกขึ้นก่อนก็กระซิบมานะครับ หรืออยากจะ ขึ้นทีหลังนะครับ แล้วนั่งที่โต๊ะนะครับ ทราบข่าวว่าทางโรงเรียนดิจีเราท่านผู้อำนวยการกี่โต๊ะครับผม สามใช่ไหมครับ ผมจำไปที่ประชุมว่าสามโต๊ะนะครับ ใช่ไหมครับผม ครับผมสามโต๊ะ ปกกระเดาเสียแต่มือมันไก่ผดเป็นตะนิวแกได้แกได้อยู่สามโต๊ะนะครับ ของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนดิจีของเราพร้อมคณะครูนะครับ เต้นแล้วก็ มานั่งโจโจกันสักนิดหนึ่งนะครับ ท่านใดที่ทานดิบๆไม่ได้นะครับ ทราบข่าวว่าเราจะมีกองไฟให้นะครับ ในที่ประชุมนะครับ แต่ว่าตอนนี้จะมีจริงหรือเปล่ายังไม่ทราบนะครับ มีกองไฟให้นะครับ จะมีกองไฟให้ และที่นี้ที่สำคัญก็คือวัสดุ